ศึกฟุตบอลเยาวชน Asian youth champions cup 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ได้จบลงอย่างน่าประทับใจ โดยในปีนี้มีทีมเยาวชนจาก 5 ประเทศเข้าร่วมแข่งขัน ได้แก่ ไทย ลาว จีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ รวมทั้งสิ้นกว่า 35 ทีม ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรายการเยาวชนระดับทวีปที่มีคุณภาพสูงสุดในเอเชีย หนึ่งในไฮไลท์ของแฟนบอลลาวคือ การได้เห็นสองนักเตะดาวรุ่งจากสโมสร WIG นาคา ได้แก่ อนุศักดิ์ วิไลกุล และธีรกร พุทธวงศ์ ได้รับโอกาสสำคัญในการถูกยืมตัวไปร่วมทีมเซินเจิ้นเรนเจอร์ FC จากประเทศจีน เพื่อลงแข่งขันในรายการนี้ และทั้งคู่ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง โดยผลงานของเซินเจิ้นเรนเจอร์ FC มีดังนี้ ในรอบแบ่งกลุ่ม ทีมเซินเจิ้นเรนเจอร์ FC ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ชนะ 3 เสมอ 1 คว้าแชมป์กลุ่มไปครอง โดยชนะ SC ซากามิฮาระ จากญี่ปุ่น 5-0 ชนะเมืองทองยูไนเต็ด จากไทย 5-0 ชนะอาศัยป่า จากไทย 4-0 เสมอลำพูนคาวบอย จากไทย 3-3 ผลงานอันโดดเด่นของสองแข้งลาวอย่าง อนุศักดิ์และธีรกร เป็นที่จับตามอง โดยทั้งคู่มีส่วนร่วมในหลายประตูสำคัญด้วยการจ่ายบอลและสร้างโอกาสอย่างชาญฉลาด ก่อนที่ทีมจะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่น่าเสียดายที่ต้องพ่ายอุทัยธานี FC จากไทยไปอย่างเฉียดฉิว 0-1 ตกรอบอย่างน่าภาคภูมิใจ นอกจากสองนักเตะดาวรุ่งแล้ว ทีมจากลาวยังส่งตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันอีกสองทีมได้แก่ เบสวรรค์ FC และสปิริตอะคาเดมี่ ซึ่งทั้งสองทีมต่างทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเช่นกัน เบสวรรค์อยู่ในกลุ่ม G ทำผลงานดังนี้ ชนะ OAZ ฟุตบอลอะคาเดมี่จากไทย 2-0 ชนะเบจิงลิตเทิลเรนโบว์จากจีน 3-2 แพ้โซมาพาจากไทย 0-1 จบอันดับ 2 ของกลุ่ม ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย ก่อนจะไปพบกับทีมเพื่อนร่วมชาติอย่างสปิริตอะคาเดมี่ และต้องพ่ายแพ้ในการดวลจุดโทษ หลังเสมอกันในเวลา 2-2 ด้านสปิริตอะคาเดมี่ทำผลงานสุดร้อนแรงในรอบแบ่งกลุ่ม ชนะรวดทั้ง 4 นัด เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่ม ก่อนจะเฉือนชนะเบสวรรค์ FC จากการยิงจุดโทษในรอบ 16 ทีมสุดท้าย แต่ในรอบต่อมา พวกเขาต้องพบกับทีมแข็งแกร่งจากจีน อย่างเซี่ยงไฮ้ควิงสัน และพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย 1-2 ในรอบรองชนะเลิศ แม้ตัวแทนจากลาวจะยังไปไม่ถึงรอบลึกสุดของการแข่งขัน แต่ผลงานในสนามครั้งนี้ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าทึ่งของเยาวชนลาว ทั้งในด้านเทคนิค ความเข้าใจเกม และวินัยการเล่นที่เติบโตขึ้นอย่างชัดเจน การแข่งขันในรายการนี้ไม่เพียงแต่เป็นเวทีแห่งชัยชนะเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ ความร่วมมือ และการพัฒนาเยาวชนอาเซียนและเอเชีย ให้เติบโตไปพร้อมกันในโลกฟุตบอล